การบูชาพระพรหมนะครับจะดีทางด้านโชคลาภการค้าขายนะครับเจริญรุ่งเรืองนะครับ สำหรับการบูชาพระพรหมนั้นนะครับ ให้ท่านตั้งนะโมสามจบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมปะระเม สะนะมัสการัม องการะ นิสสวรัง พรหมเรสยัม ภูปัสสะ วะวิสนุ ไวยทา นะโมโท ติลูปัทธระมา ยิยานัง ยะไวยะลา คะมุลัม สัทธานันตระ วิส มุสสตินัน นะมันเตนะมันเต ฝากกดติดตามและกดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับ คลิปต่างๆจากเรานะครับขอขอบคุณนะครับ สำหรับการสวดมนต์นะครับ เป็นประจำทุกวันช่วยให้ชีวิตของท่านดีขึ้นแน่นอนนะครับอันนี้ ผมยืนยันได้นะครับบทสวดมีหลายบทสวดด้วยกันฉะนั้น เลือกตามความสนใจได้เลยนะครับขอบคุณครับ ว่าผมช่วยให้ ท่านนั้นนะครับมีโชคมีลาภนะครับแล้วก็ค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับ ปรารถนาสิ่งใดจงพลันสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะครับ
สนับสนุนโดย